สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดกันโอ้ อาจารย์นักดนตรี
รักของผมไปแล้วนั่น
วงเปิด นะครับเพิ่นมาขอถ่ายรูปน้ำ
ของเจ้าของน้อยๆเนี่ย
กอดกันก่อ
หักหักของคนอื่นเนี่ยบัดนี้
นขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ผมยังของเจ้าของนี่จ้าอยู่ทางไหนเลยนี่
มังสโลปิ่งปิ่ง
เออ ปวดก็เก่าอีก
มังสโลปิ่งปิ่ง
แม่นอย่างน้อบัดนี้ปิ้งปิ้งกันเลยเนาะบัดนี้ พ่อป๋องสกลนครก็มาบัดนี้
แม่หน่อย
ปาน
มาเร็วผู้จัดการมาเดียว
มาหอดแต่จากม่วงจากย่ามครับผม
คือว่าสิงตาข่อยรวด
มาหอดแต่จากม่วงจากย่าม
มาล่ะจำให้
ยังเอาตาเพิ่นก็เป็นสีนั่น ยัง อันมาบ่ท่านแม่งหันแม่นอันรัตนพรบอลแฟนบ่
จากวันเฟนอยู่ใส่วันพ่อพระลานชัย
แมนบอลแฟน
โอ้บอลพอพระราชชัย
โอ้ยเห็นหอดสีดังโอ้ย
ครับ <laughs> มี แฟนเลยจ้ะว่า แม่งออกว่าเราพุ่นอ่ะสองตอนเลยป่ะเนี่ย
โอ้ยบอกไป
เพิ่งแบบเพิ่งแบบพื้นที่
พวนไปกวนเฮาบ่เนี่ยอ้าวไปเฮ็ดเหรียญไปตัวทีมตัวแดน
ขี้เขียวกับพี่มัน
มึงเนี่ย
เออ
เห็นหัวขี้เขียวอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
นี่แม่ปีจอแม่
ไปยัง
ติดตามศิลปินยัง
ปีชง
ฟีชงเตะ
ไงเนาะบาดนี้
เออ
โอ้ยคือพี่ชัยวาน่ะ
คือเฮ็ดจังซี่
เออ
ผู้ติดตามศิลปินจังไหนเนาะเห็นแนวสิ
ไปยัง
แบงแหน่ฟันก็ได้
เที่ยวสักวัน จัด อันนี้แอดมินมาใหม่ติ
แทบซอก
โอ้ยหนามาลอยให้แท้
คันได้ถ่วงคนไหม
เดี๋ยวบอกคนสมพ่อไปนำกันได้หรอกเว้ย
หนากับพ่อแม่มาคนละสีให้
เบิ่งที่ล่ะลายอันซุ่มเข้าไปเห็นหัวขี้ดัง
เออล่ะยังหัว
กวนเฮากวนกวนอะไรบ้าง
เย็นหอด
เขียวก็บ่สี
เออ
ตีนหอดนั่นแนวดัดเขียว ผู้จัดการศิลปินเป็นยังเขาหญิง
โมเมนต์ขี่แขวลูกอันนี้เป็นแนวดัดฟันเพิ่นเออนั่นหัวเล็ก
แฟนแฟนให้ใช้สีนี้
โอ
โอ้
้
ย
มันเป็นสีเป็นสีคือขี่แขวซื้อ
แม่ล่ะ โอ้ยขี้เขียวติดอีหลีนั่นสี
เออ <laughs> เห็นฮอดขวานกติ กินขวานกว่าแม่
โอ้ ปั้นได้เป็นโตคุณแม่
<laughs> มาเลยครับพี่น้องครับว่างเว้นจากภารกิจแล้วครับ มามวนมาซื้อน้ำกันอยู่วัดมาบเตย ครับ ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เพื่อมวนมวนมาแก๊สไม้อยู่ซื้อไว้เพื่อแล้ว
ยุงกัด
เขาขึ้นจักทุ่มนี่
สี่ สี่ทุ่มวงเปิดเป็นเลทก่อน อุ๋งอิ๋งขึ้นประมาณหาทุ่มพี่น้อง มาดึกๆกระทันนะครับมาให้กำลังใจกัน มังสโลปิงปิง
เช็คสาวจบแล้ว
เอ๊ะเอาพิมพ์ผิดดิ จะมีวงเปิดขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง
เจ้าต้องไปเฮ็ดอีหยังกับสุดล่ะ
มันแตกตรงกลางได้บอก เฮ้ยน่าสงสัยได้
อีหลีเจ้าต้องเอาใส่สุดเฮ็ดแนวอื่น
จังไหน
หลายคนสงสัยเลี้ยงชุดอันนั่นเมีย
อีหยังอีกมัน
ชุดวันเกิดชุดที่ไปวันเกิดอุ๋งอิงเมียคัดฝนบ่ตกนี่มีเฮได้เพื่อนนั่น
แตกดูกแล้ว
ฮะ
แตกดูกแล้ว
แต่แต่ตรงกลางตรงกลางเป่าเลยสงสัยว่า
แต่ว่ามือ
เจาะเหี่ยวหรือเปล่า
เอา
มือมือ
ฟ้าวปะนั่นบอก
มันบ่มีปัญหาอย่างนี้แม่นมือขึ้นมันเกิดลานั้นบ่มีปัญหายังบ่ได้แตกดากเลยเด้แตกดูกก็บ่มี
น้องกับเต้นแห้งก็เธออยู่เด้
บ่มือนั้นเต้นเต็มที่บ่มีขาดเลย เจ้าใส่ไปเฮ็ดหยัง
เออเออเออมันแตก
มาเดี๋ยวนี้พี่อลิสา
นั่น
พี่ไม่ยังปิดบัง
เมิดคำที่เบา เบา ข้าว
เที่ยวมักเก่าหลาย
อันนี้สารนะครับไหม
มักหลาย
เสียใจจ้ะเพิ่นเอาไปนั่งกินเบียร์ญี่ปุ่นจ้ะ
ขอโทษ
เสียใจจ้ะ
ไอ้ครับมีเก้าอี้
เออเปิดมาบัดนี้ เออบัดนี้ จวด เออเปิดฮอตเพชรฝรั่งบัดนี้
คันหนูอยู่กล่องใส่อุ๋งอิงไปในสีตลอด เอฟซีบ่ต้องสงสัยเลย
อ่าแม่แหววมาแล้วสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
เขาแต่งอยู่นี่ว่า
เอามาบ่ เออสุดยอดครับ
ไปแต่งหน้าก็มีอยู่เด้ พี่มาเดี๋ยวเพิ่นจะเอาเก้าอี้มาให้เหรอ
มาเลยครับ
ถ้าบนทันเซาเซ็ก
ครับมาเลยครับผม
ว้าวแหนมพี่แหววสุดยอดเลยครับ บีเอาพี่แหววเอาแหนมมาฝากเอา กินแล้ว สมแนมสมแนม
พอหักไปหักนะครับมาหอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
โอเค
น้ำใจจาก ขึ้นไปข้างบนแล้วลูก น้ำใจจาก เอฟ ซี นะครับ
เออเซ็นดีๆบ่เซ็นไหม
ไปเขียนเขียนเจ้าของติดดีขนาดปะนี่
เออ เป็น
<laughs> โอ้ใส่น้ำยาลบอย่างดีเลย นี่ จังสี่ตัวเนาะ เออ มีไม้จัดให้แล้วปะเนี่ย
สุดยอด
เออ เออ
จ้า
เสียงผู้ใดคือมวนแท้
จ้านึกว่าจะเสียงหลับบ่ม่วนเด้
มวนละเนาะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ เป็นปีแล้วนะ ตั้งแต่ติดตามตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ดังเลย น่ารักจริงๆเลย
แม่นะแกตามหาตามเบิ้งอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่เริ่มหัดร้องเพลง
ครับ
คนกรุงเทพแต่ คนกรุงเทพแต่ มัก มาย่ำไหนครับป๋าพาแม่ไปดูน้องอิงหน่อยมีมือนี่แหละว่าไกลหมองเห็น
ครับขอบคุณกำลังใจครับ
ว่าปากกาล่ะล่ะ
โอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลายเดี๋ยวพ่อลูกสาว เป็ดขี้เหร่
เส้นกระดาษ
พ่อนนท์ก็หล่อนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะให้หนู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาฟังเขา แป๊บนึง ให้หนูหน่อย
เสียงไม่เวอร์ไหม ครับพ่อ ครับขอบคุณอะไรครับ ครับหมานอยู่เนาะ ครับ
เขาก็น่าละออก น่ารักปานนั้นบ่ แล้วพ่อ
ฮะ
น่าละออกบ่
บอ พอดี
เรียกกันได้ได้ล่ะ
โอ้กำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เสียสละเวลาเสียเงินซื้อบัตรกระเบื้องแล้วก็ มา ให้รางวัลอุ๋งอิ๋งพร้อมนะครับสุดยอดอีหลีครับพลังรักพลังศรัทธา นะครับ ไปลงไป เออ เออ
โอ้ยเมื่อย
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันยังไม่เห็นครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับ อ่ะลูกหลาน
ก็หมานแท้